เสนาธิการกองทัพภาคที่ 3 นำคณะติดตามการพัฒนาแหล่งน้ำบึงสีไฟจังหวัดพิจิตรและแผนฟื้นฟูบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์ พลตรีสาธรศิริยานนท์เสนาธิการกองทัพภาคที่ 3 เลขานุการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 เป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่ 3 เดินทางไปตรวจเยี่ยมติดตามการดำเนินงาน โครงการพัฒนาแหล่งน้ำบึงสีไฟจังหวัดพิจิตรพร้อมรับฟังการบรรยายสรุปโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบึงสีไฟจังหวัดพิจิตรด้านการใช้ประโยชน์ของพื้นที่ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ 6 ด้านด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและด้านการส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิต สำหรับบึงสีไฟตั้งอยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิจิตรเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ปัจจุบันมีพื้นที่ประมาณ 5,390 ไร่ครอบคลุมอาณาเขตติดต่อ 5 ตำบลในพื้นที่อำเภอเมืองพิจิตร จากนั้นเลขานุการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 และคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์พร้อมรับฟังการบรรยายสรุปโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญตามนโยบายของรัฐบาลและกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.โดยกรมชลประทานมีแผนเข้าดำเนินการปรับปรุงอาคารรับน้ำเข้าออกบึงบรเพชร2แห่งได้แก่ประตูระบายน้ำปากคลองบึงบรเพชรที่รับน้ำจากแม่น้ำน่านเข้าสู่บึงปัจจุบันอยู่ระหว่างการออกแบบก่อสร้างคาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งโครงการภายในปี 2567 และประตูระบายน้ำคลองบางปองซึ่งอยู่ทางด้านท้ายของบึงบรเพชรระบายน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาขณะนี้อยู่ระหว่างการออกแบบก่อสร้างคาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งโครงการภายในปี 2568 ค่ะ